ใครอยู่ข้างในเปิดให้หน่อยครับเปิดดิวะ ใครอยู่ข้างในเปิดให้หน่อยครับใครอยู่ข้างในเปิดให้หน่อย เอ็ม เปิดให้เราหน่อย เอ็มเปิดประตูเราหน่อยเราขอโทษ เอ็ม เอ็มเราขอโทษเปิดให้เราหน่อย เอ็ม เอ็มเปิดดิวะ เอ็มเอ็มเราขอโทษเรามีตายายต้องดูแลด้วย
เราก็มีพ่อมีแม่ที่ต้องดูแลเหมือนกัน
เอ็มเราขอโทษแล้วเอ็มเปิดเราเหอะเอ็ม เอ็มเอ็มเปิดเราหน่อยเอ็ม เอ็มเดี๋ยวก่อนเอ็มเอ็มเปิดเราหน่อยเอ็มเอ็ม เอ็มเอ็มกลับมาเปิดประตูให้เราก่อนเอ็ม เอ็มเอ็ม เราขอโทษ